ก็สวัสดีครับมาเจอกับโค้ชวุฒิหนองแฟบนะครับ คราวนี้เราก็จะแตะเส้นTP แล้วนะครับคราวนี้ทำกำไรแล้วนะครับวันนี้เราขาดทุนมาทั้งวันแล้วนะครับ วันนี้เรากำลังจะแตะเส้น TP นะครับไม่รู้ว่าจะแตะตอนไหนนะครับลุ้นอยู่มาหลายนาทีแล้วนะครับ นะครับจะเตะแล้วจะเตะแล้วนะครับมันจะเตะหรือไม่เตะก็ไม่รู้มันลีลาชิบหายเลยนะครับ ลีลามากนะครับ นะอันนี้ก็ลุ้นกันไปนะครับลุ้นกันอีกแล้วลุ้นกันอีกแล้วยิ่งกว่ามวยนะครับ มันก็มีกันบ้างนะครับลุ้นกันหน่อยชีวิตจะได้มีรสชาตินะครับ นะครับเอาแล้วนะมันจะเตะแล้วมันจะเตะแล้ว มันจะเตะแล้ว มันจะเตะมันจะเตะมันจะเตะมันก็อย่างนี้ครับมันจะเตะแต่มันไม่เตะครับ มันจะเตะมันจะเตะแล้ว มันจะเตะแล้ว มันจะเตะแล้วอีกนิดเดียวโอ้โหเหมือนขี้ติดอยู่ตรงตูดแต่ไม่ยอมออกสักทีนะครับโอ้โหมันอะไรของมันนักหนาก็ไม่รู้ครับมันจะสนุกอะไรของมันนักหนานะครับโบรกเกอร์ตรงนี้ผมว่ามันโกงผมแน่นอนแต่ผมก็ยังโง่ที่จะเล่นอยู่นะครับโอ้โหอะไรจะขนาดนั้นเชียวนะ เอามึงเตะสักทีดิมึงเตะสักทีดิ คลิปนี้จะส่งให้ช่างท็อปเป็นตัวดูนะครับช่างท็อปต้องดูด้วยนะครับว่าการเล่นที่แบบโง่ๆนี่เป็นยังไงนะครับนะครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับมันจะเตะแล้ว อ่ะอีกรอบมันไม่เตะครับมันไม่เตะอีกรอบครับมันไม่เตะนะมันไม่เตะนะครับ เอาแล้วครับเอาแล้วเอาแล้วนะเอาแล้วเอาแล้วเส้นแดงด้านบนนะครับ เมื่อไหร่ที่พ้นเส้นแดงด้านล่างเนี่ยเส้น TP เมื่อไหร่เตะตัดบันนั้นครับกำไรเข้านอนๆครับ32 ล้านบาทนะครับตอนนี้ครับต้องให้ เขาเรียกว่าไงต้องเหมากะหรี่แถวชลบุรีนะครับให้ช่างท็อปเลยนะครับ เอาแล้วนะต้องลุ้นกันหน่อยนะครับ นะใกล้แล้วใกล้จะแล้วใกล้แล้วนะครับ นะเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วเมียกูจะเอากูแล้ว <laughs> มึงขาเรื่องเสียตังค์อยู่เรื่อย มึงจริงๆเนี่ย สักทีสิสักทีสิ สักทีสิ ไม่ยอมไหมไม่ยอมเราก็ลุ้นกันต่อไปนะครับตลาดนี่มันอย่างนี้นะครับตลาดมันเป็นอย่างนี้นะครับ ลุ้นกันไหม ลุ้นกันไปลุ้นกันไปนะครับชีวิตติดเทรดนะครับโอ้โหชีวิตติดเทรดนะเห็นไหมมันจะเตะแล้วมันก็ไม่เตะแล้วมันก็เลื่อนขึ้นไปมันเป็นอย่างนี้ครับมันเป็นอย่างนี้ทุกทีทุกรอบนะครับมันเป็นอย่างนี้ มันเมื่อไหร่ที่เราดูอย่างเงี้ยมันก็จะรู้ว่าเราดูทันทีแล้วมันก็จะไม่ยอมเตะนะครับมันก็ไม่ยอมเนี่ยแต่เมื่อไหร่ที่เราเผลอปิดหน้าจอไปอย่างเงี้ยนั่งเล่นดู TikTok หนังโป๊อย่างเงี้ยมันจะชอบเตะโดยที่เราไม่รู้ตัวมันไม่เตะเส้น TP นะมันไปเตะเส้นนน ขาดทุนนนชิบหายไววอดนะครับ ลูกสแกนเขาเรียกว่าไง เขาเรียกว่าไอ้ คติเขาเรียกคติพจน์หรืออะไรสักอย่างนี่แหละว่าเราจะชิบหายไปด้วยกัน <laughs> กับช่างท็อปนะครับ ก็มีกันบ้างนะครับแต่มันไม่ยอมเตะเนี่ยกลัวว่ากูจะได้ปิดมืออยู่เนี่ยนะ ลุ้นไงลุ้นต้องลุ้นไปก่อนลุ้นไปก่อนนะครับ ลุ้นไปก่อนอันนี้ก็3 นาทีแล้วนะครับ3 นาทีแล้วนะ3 นาทีแล้ว ลงไม่น้อยลงน้อยลงไม่น้อยลงไม่น้อยไม่ยอมลงนะครับไม่ยอมลงนะเดี๋ยวมือกูจะลงไปเองนะครับ ลงไปหน่อย นะ แนว มาดูเส้นของเราก่อนครับเส้นเขียว3เส้นนะครับที่ให้ดูเนี่ยก็มีเส้นสีเขียว3เส้นเส้นสีแดงกับเส้นสีน้ำเงินอย่าถามนะเหมือนผมมือใหม่นะครับห้ามถามถ้าถามแล้วผมก็ไม่รู้เหมือนเดิมนั่นแหละอย่าถามแล้วก็จะไม่ตอบด้วยเพราะผมไม่รู้นะรู้ ท่านผู้ชมหรือช่างท็อปก็น่าจะเข้าใจว่าผมไม่รู้คือไม่พูดนะครับ ไม่พูดนะ พูดทำไม <laughs> มันไม่รู้จะเอาที่เด็ดมาพูดนะครับ แต่ที่แน่ๆว่าถ้า ผมดูเนี่ยนะการคาดเดาของผมนะ ดูสิเนี่ยมันเป็นขาขึ้นนะถ้าเป็นขาขึ้นเนี่ยเส้นสีแดงกับเส้น สีเขียวนะ สีเขียวมันมี3เส้นใช่ไหมสีเขียวมันมีสีเขียวตรงกลางเนี่ย เมื่อไหร่ที่มันเป็นขาขึ้นอย่างเงี้ยเห็นไหมเส้นสีแดงมันก็จะเบียดกันหน่อยจะแตะกันหน่อยนะ เมื่อไหร่ที่มันเป็นขาลงเนี่ยเหมือนตัวเนี้ย ขาลงเนี่ยเห็นไหม พอขาลงปุ๊บ ไอ้เส้นน้ำเงินตรงไอ้เส้น เขียวตรงกลางอ่ะมันก็จะไปเบียดกับเส้นน้ำเงินนะเนี่ยดูง่ายๆอย่างเงี้ย แต่ก่อนเนี่ยผมเทรดผิดแล้วผิดอีกผิดอีกผิดแล้วอยู่เนี่ย มันเป็นเพราะ indicator ตัวหนึ่งนะ indicator ตัวหนึ่งที่เป็น indicator ที่เป็นจุดๆเล็กๆเนี่ย มันทำให้สับสนมากเลยตัวนี้มัน ทำให้งงอ่ะผมก็เลยลบทิ้งไปแล้วนะ ลบทิ้งไปแล้ว เลยก็เลยมาลองใช้เฉพาะตัว indicator ตัวนี้แค่2ตัวนะ มันมีตัวไหนบ้างเดี๋ยวผมเปิดให้ท่านผู้ชมดูก่อนนะเนี่ยอย่าถามนะมันคืออะไรอ่านไม่ออกครับท่านจบมันน้อยไม่ได้จบสูงเหมือนช่างท็อปนะครับ ลองดูนะครับมันเป็นยังไงลองดูอ่านเอาอยากรู้ก็อ่านเอาอ่านไม่เอาก็อ่านไม่ออกก็เนี่ย ติ๊กตามผมเนี่ยมีตามเนี่ยใช้เส้นindicator ตามเนี่ย2ตัวเนี่ยไม่ต้องปรับอะไรก็กดเข้าไปก็เอามาเลยออกมาเลยใช้เลยไม่ต้องไปเปลี่ยนหรอกระดับนั้นเป็นระดับอาจารย์ผมระดับจิ๊กก๊อกนะ ได้ตังค์10 บาท20 บาทก็เอานะนิดๆหน่อยๆพอได้ลุ้นนะว่างๆคนมันว่างนะ ต้องเข้าใจหน่อยคนมันว่างคนไม่มีอะไรทำนะ หาเรื่องเสียตังค์นะ <laughs> บางทีก็อยากได้ตังค์อยู่ ไม่ใช่ว่าอยากเสียตังค์ เราก็เล่นอย่างเงี้ย ไม่ใช่ว่าจะเล่นแบบให้เสียหายๆ อยากเล่นให้มันอยากได้ตังค์หน่อย อย่างน้อยก็ได้วันละ 200 300 ก็ยังดีนะ เป้าหมายผมก็วันละ 500 นั่นแหละ อยากได้อยู่วันละ 500 วันละ 500 วันละ 500 อย่างน้อยอย่างต่ำก็ได้วันละ 300 อย่างเงี้ย ค่าแรงขั้นต่ำอย่างเงี้ย ก็โอ้โห พอก็คุยกันได้นะ พอมีได้ถุงได้ถอนได้ จับจ่ายใช้สอยในชีวิตประจำวันนะครับ ท่านผู้ฟังนะ นี่สถานีเรดิโอ <laughs> บ้าชิบหายเลยกู <laughs> เล่นอะไรเนี่ย มันไม่เตะหรอก เดี๋ยวเมื่อไหร่มันเตะแล้วผมจะให้เอามาให้ดู เดี๋ยวเมียผมซื้อหมูกระทะเสร็จแล้ว วันนี้มีกินหมูกระทะนะ น่าจะอร่อยน่าดู มันไม่ได้กินนานแล้ว ไอตัวเล็กอยากกินนะครับ วันนี้ก็ต้องหาซื้อกันหน่อยนะ ถ้าช่างท็อปอยากกินก็เบียร์ 3 ขวดมานะ แต่วันนี้ถ้าเบียร์ 3 ขวดไม่พอ อาจจะเป็นเบียร์ 4 ขวดหรือ 5 ขวดนะครับ ต้องติดตามชมกันต่อไปนะครับ สวัสดีครับ